ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມ FC ທາງຝັ່ງລາວ ທາງຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວ KhamChounchannel ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຄລິບນີ້ເຮົາກັບນ້ອງຕາວັນກະມາສວນເບນຈະກິດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ເຮົາກະມາຮອດສວນເບນຈະກິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບການເດີນທາງຂອງເຮົາກະຄືມື້ນີ້ເຮົາມາລົດໄຟຟ້າ ລົດໃຕ້ດິນເນາະພີ່ນ້ອງ MRT ເນາະ ເຮົາມາລົງທີ່ສະຖານີລຸມພິນີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເຖິງເຮົາກະມາຕັ້ງແຕ່ໝໍຊິດພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ MRT ສວນຈະຕຸຈັກເນາະ ເຮົາມາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນເຮົາກໍຄື
ກະມີ FC ເພິ່ນຂໍມາແຕ່ເຫິງແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າໃຫ້ເຮົາມາຖ່າຍສວນເບນຈະກິດໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ເຮົາກະມີໂອກາດໄດ້ມາເນາະມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຊົມໄປພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະເພິ່ນເປີດໃຫ້ເຂົ້າຢ່າງເປັນທາງການແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເປີດຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 17 ເນາະພີ່ນ້ອງ 17 ທັນວາຄົມເນາະ. ກະເຮົາກະມາມື້ນີ້ວັນທີ
ມື້ນີ້ວັນທີ
19 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກະຢູ່ຂ້າງໃນເນາະ ຂ້າງໜ້າພຸ້ນຈະເປັນປ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ ສວນເບນຈະກິດ.
ທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງເຮົາສອງຄົນ ກະຝາກເນາະ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກະກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆເນາະ. FC ທ່ານໃດຢາກໃຫ້ເຮົາໄປຖ່າຍໝ່ອງໃດກະຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະ. ຖ້າເຮົາສອງຄົນໄປໄດ້ເຮົາກະຊິໄປ ຖ້າມີໂອກາດເຮົາກະຊິໄປຖ່າຍໃຫ້ຮັບຊົມເນາະ. ໄປກັນເລີຍ.
ຊ່ວງມື້ນີ້ກະຮ້ອນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອາກາດ ບັນຍາກາດດີ.
ເພື່ອ FC ທຸກທ່ານເຮົາໄປໄດ້ທຸກທີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເທົ່າທີ່ເຮົາໄປໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າກຸງເທບເຮົາກໍໄປໄດ້ຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເປັນວັນຢຸດ.
เฮาสองคนก็สายลุยแน่เนาะ
สายลุย เฮาก็สิไปขึ้นสะพานพู้นแหละเนาะข้างในพู้นพี่น้อง
อุ้ยตื่นเต้น เห็นแต่ในคลิปเนาะ
กะเฮาก็เห็นคลิปหลาย พี่น้อง ทางยูทูบเบอร์ลาวเนาะพี่น้อง เฮาก็เห็นเพิ่นลงคลิปหลายแล้วเนาะแต่ว่าช่วงนั้นเพิ่นบ่ทันเปิดเนาะ กะมื้อนี้เพิ่น
เปิดเป็นทางการแล้วเนาะ
เปิดเป็นทางการเฮาก็เลยจะมาอัปเดตให้พี่น้องชมเนาะ ถึงเป็นสวนป่า ใน สวนป่าในกลางกรุงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเปิด
สวนป่ากลางกรุง
เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบ สถานที่พักผ่อนของพี่น้องชาวกรุงเนาะ
แต่ที่เฮาแนมเห็นก็สุดลูกหูลูกตาก็กว้างใหญ่เนาะ กว้างใหญ่มหาศาลอีหลี <laughs>
ก็เป็นป่าแหละเนาะพี่น้องก็มีแต่ต้นไม้เต็มไปเบิด
ข้อยมักแบบบรรยากาศแบบ เย็นดี มันแบบเราอยู่กับธรรมชาติเนาะ
เข้าทางประตู6นี่ ชื่อว่า ก่อนจะ ครับผม ถือว่าเนาะพี่น้องทุกที่ที่ว่าอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นจะมีวัดอุณหภูมิก่อนเข้าเช็คอินก่อนเข้าเสมอเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดทางขึ้นสะพานลอยฟ้าแล้วเนาะพี่น้องนี่น้องตะวันก็มายืนรอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เนาะพี่น้องทางขึ้นสะพานลอยฟ้าซึ่งว่าเนาะพี่น้องเฮามามื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเนาะพี่น้องซึ่งเฮาก็ติดตามข่าวมาตั้งดนตั้งเฮิงแล้วเนาะว่าเพิ่นจะเปิดมื้อใดในที่สุดเพิ่นก็เปิดแล้วเนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นเปิด ตั้งแต่วันที่17ธันวาคมเนาะพี่น้อง
อย่างเป็นทางการเนาะ
อย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถมาได้เนาะพี่น้อง กามี FC เพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะว่าให้เฮามาถ่ายให้เบิ่งเนาะ กามื้อนี้เฮาก็มีโอกาส ได้มาถ่ายให้พี่น้องชมเนาะกาไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปกันเลยเดี๋ยวน้องตะวันสิพาเดินย่างพูนไปเนาะ สวนเพิ่นก็ ใหญ่โตมโหฬารเนาะกว้างขวาง
ซึ่งว่าเพิ่นก็สร้างสะพานลอยฟ้าเนาะพี่น้องเชื่อมกับ สะพานเขียวไปยังสวนลุมพินีเนาะพี่น้องแต่ว่า ตรงที่เชื่อมกับสะพานเขียว ทางไปลุมพินีน่ะเพิ่นยังบ่เปิดเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังก่อสร้างบ่ทันแล้วเนาะ อาจจะแล้วภายในสิ้นปีนี่แหละพี่น้อง นี่โอ้ สวยงามพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ที่แบบว่า มักถ่ายรูปเนาะพี่น้องมาเลยหม้องนี้ ถือว่าเหมาะสมที่สุดเลยเนาะ
เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติเนาะเฮาก็ขออนุญาตถอดแมสเด้อท่านผู้ชม
พู้นเนาะพี่น้องจังว่าข้างหน้าพู้นเนาะจะเป็น ทางไปสวนลุมพินีเนาะพู้นเดินตรงไปเลยย่างตรงไปเลยพู้นเนาะพี่น้องก็จะมีทางเชื่อมเนาะ
เฮาสิเดินฮอดบ่มัน กว้างคักแท้
แต่ว่าเราสิย่างไปทางพู้นเนาะ ไปพู้นเพราะว่าเราสิไปถ่ายหม้องข้างหน้าก่อนเนาะ ไปเราไปทางหน้าก่อน
มื้อนี้เฮาก็สิถ่ายแบบรอบๆในสวนนี่แหละเนาะ
พู้นเนาะพี่น้องเราถ้าว่าร้อนก็มีไอติมบริการเนาะ สามารถไปได้
สามารถไปซื้อมากินได้เนาะ
เราก็สิไปพู้นแหละ เพราะว่า ท้อง <laughs> ท้องเริ่มหิวแล้วเนาะ
หิวแล้วบ่คือสิกินมาเมื่อกี้ <laughs> ยังบ่อ้าว
อันนี้คือเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วแหละเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นยังเฮ็ดการก่อสร้างอยู่
อืม ถือว่าไวเลย เพิ่นสร้างมาได้จักปี
นี่เนาะพี่น้องเราก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตามที่แบบเพิ่นออกแบบเนาะนี่เพิ่นจะเฮ็ดนี่แหละ นี่เพิ่นจะเฮ็ดอัน
แม่น
ก็จะมีสะพานเชื่อมเนาะ เห็นบ่สะพานข้างหน้าเนาะ จะเชื่อมต่อกันเบิดพู้น
เพิ่นเฮ็ดแบบว่าสะดวกสบายเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแบบให้เชื่อมต่อกับสวนลุมพินี
มันก็เชื่อมมาทางนี้แหละโอ้
นี่ อันนี้คือแบบว่า ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องจะออกมาแบบนี้เนาะ มี
ตึก
ต้นข้าวนำเนาะแบบเฮ็ดเป็นแบบพื้นนาเนาะ งามเลย
เพิ่นสิเฮ็ดหลายแบบเนาะ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วสมบูรณ์อีกที่เราจะมาอีกเนาะพี่น้องเราจะมาถ่ายข้างในนี่พี่น้องข้างในนี่เด้อ เราจะพามาชมข้างในนี่
อีกรอบหนึ่งเนาะ
ถ้าผู้ใดจะมากับ มาช่วงประมาณ เย็นๆเนาะพี่น้องก็จะได้วิวแบบอีกแบบเนาะ มาตอนบ่าย 2บ่าย 3ก็จะเป็นร้อนๆแหน่จักหน่อย มาเห็นบรรยากาศแบบนี้เราก็รู้สึกคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่
แม่น รู้สึกคิดฮอดบ้าน แต่เรามาอยู่นี่เราก็คิดฮอดบ้านเราก็มานี่เราก็ รู้สึกว่าคือแบบอยู่กับธรรมชาติแล้วก็อยู่แบบ <laughs> คือบ้านเราเนาะแถวอีสานบ้านเราเนาะ บรรยากาศดีหลายโอ้ งามอีหลี
พี่น้องเอ้ยขึ้นมาข้างบน จะเป็นแบบจุดชมวิวเนาะ นี่ รอบๆเบิดเลย พื้นที่ในสวนนี่ก็กว้างขวางอีหลีพี่น้อง
โอ้โหงามเลย
พู้นเนาะพี่น้องเราก็จะไปขึ้นบันไดตรงนั้นเนาะเราสิย่างสะพานลอยฟ้าได้บัดนี้ ไปพี่น้องไปลอยฟ้านำกัน
ถ่ายรูปนะ อากาศเย็นสบาย ลมว่อยๆเนาะ รอบๆของสวนเบญจกิติก็จะมีตึกเนาะ รอบๆสวนก็เป็นตึกสูงๆ มีห้าง
สำหรับโซนตัวนี้เนาะพี่น้องยาวไปพู้นเลยครับเป็นจุดเชื่อมกับสะพานเขียวเนาะ พู้นยาวไปพู้น
เชื่อมสะพานเขียวไปยังสวนลุมพินีเนาะ เราก็เดิน
โซนตัวนั้นเพิ่นยังบ่เปิดเนาะพี่น้องนะเพิ่นปิดไว้
อ๋อเพิ่นยังบ่
เพราะว่าเพิ่นยังบ่แล้วในทางนั้น
ตอนนี้เราก็อยู่สะพานลอยฟ้าเนาะนู่น
ไหน
ไปทางหนูกับแม่ไปทางหนูกับแม่เนาะ สุดสายตาเลย สวยงามมะลิ เป็นความโชคดีเนาะที่เราได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้เนาะแล้วก็เรามักหลาย เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติแล้วก็บ่ร้อนเนาะลมเย็นเย็น
หยุดหนึ่งวันเนาะพี่น้องเนาะหยุดหนึ่งวันเราไปทัวร์เบิดเลย
<laughs> หยุดหนึ่งมื้อเราก็ไปให้คุ้มเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเรามีเวลาแค่อาทิตย์ละหนึ่งวันเนาะที่เราจะได้ไปแบบเที่ยวถ่ายคลิป เพื่อให้ FC ได้รับชมกันเนาะเราก็ดีใจแหละเนาะที่เราได้แบบท่องเที่ยวได้ลุยเนาะไปได้แบบทุกแบบทุกแบบทุก
ทุกแบบ <laughs> ทุกที่ที่เราอยากไป
<laughs> แม่น
ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานเขียวเนาะพี่น้อง
ด้านนู้นก็จะเป็นก่อสร้างเนาะท่านผู้ชมด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นก่อสร้างเนาะเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดให้เข้าชมเทื่อถ้ามื้อใดเพิ่นเปิดหรือว่าเพิ่นแล้วเราก็สิไปถ่ายให้ FC ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมเนาะก็จังใดก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมแบบ FC ท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเนาะ
<laughs> มาฝากหลายเทื่อ <laughs> ฝากหลายเทื่อแหละพี่น้องเอ้ย
ก่อนปีใหม่ก็อย่างน้อยก็ให้ฮอด5,000ซับก็ยังดีเนาะ
สำหรับหม้องนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาสวนเบญจกิติให้มาจุดนี้ให้ได้เด้อพี่น้องจุดชมวิวนี่
แม่นเราก็สิแนมเห็น
บนสะพานลอยนี่แหละเนาะพี่น้องนี่เห็นทุกมุมของสวนเบญจกิติเลยเนาะเนี่ยถือว่าขึ้นมาหม้องนี้เห็นเบิดพี่น้องมาอยู่ใกล้บ่อนเฮาพักเฮาก็สิมาคุมื้อแหล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาตอนเย็นๆนี่คือสิแบบว่าวิวธรรมชาติสุดยอดเลยล่ะแถวนี้
สันอยู่ใกล้น้องตะวันก็สิมาออกกำลังกายเด้เพื่อลดหุ่น
เนาะ
แม่น
ตอนนี้คือว่า <laughs> เริ่มสิย่างบ่ได้แล้ว
ตอนนี้น้องตะวันอ้วนหลายเลย
ผู้แบบว่าขึ้นมาในนี้เนาะเห็นว่าตึกรอบๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
แม่น
มีแต่ตึกรอบสวนเลย
สมชื่อว่าแบบว่าเป็นสวนแห่งกลางกรุงเนาะ
เออ
ก็แม่นอีหลีเพราะว่าเพิ่นสิอยู่แบบกลางของตึกเนาะตึกจะอยู่รอบๆแต่ว่าสวนน่ะจะอยู่กลางตรงกลางเลย
ถือว่าเป็นจุดกลางโลดเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาก็จะมีสองคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปหนึ่งเฮาจะอยู่ประมาณตอนเย็นๆ เนาะ
แม่น
เฮาสิไปสะพานเขียวเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าเฮาจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศสะพานเขียวตอนเย็นอีกเนาะ จะเป็นแนวใดก็ติดตามชมคลิปต่อไปของเฮาเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้เฮากะสำหรับสวนเบญจกิติเนาะ เฮาก็จะแยกเป็นสองคลิปเนาะพี่น้อง กะฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกะฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องของเฮาไว้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อบ่ได้พลาดคลิปของเฮาในคลิปต่อไปเนาะ กะพอได้เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนาะ
แม่น เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ